รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนของนายธนาดล อินทร์ชู ตำแหน่งครู โรงเรียนท่าสะท้อนวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอน วิชาวิทยาศาสตร์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยใช้ RICE Model สวัสดีครับ กระผมชื่อนายธนาดล อินทร์ชู ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนท่าสะท้อนวิทยา อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร สำหรับวันนี้กระผมจะมานำเสนอนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยใช้ RICE Model โดยที่มาและความสำคัญมีดังต่อไปนี้ กระบวนการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ที่เหมาะสมและมีคุณภาพ เป็นกลไกสำคัญที่จะนำพาประเทศไปอยู่ในกลุ่มประเทศที่ก้าวหน้า ซึ่งกระบวนการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน นั้นมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ มีทักษะที่สำคัญในด้านการค้นคว้า การสร้างองค์ความรู้ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะค้นคว้าหาความรู้ และแก้ไขปัญหาที่หลากหลาย โดยการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการปฏิบัติจริง แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การเปิดภาคเรียนต้องเลื่อนออกไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางตรีนุชเทียนทอง ได้ให้นโยบายในการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 5 รูปแบบ ได้แก่ On-site ออนไลน์ On Air On Demand และ On Hand กระผมจึงได้นำแนวทางการจัดการศึกษาแบบออนไลน์ พัฒนาเป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้ RICE Model เป็นฐานในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ จุดประสงค์ 1. เพื่อพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยใช้ RISE Model 2. เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในรูปแบบออนไลน์ 3. เพื่อพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศของครูผู้สอนและนักเรียน Bright Model ประกอบด้วยกันทั้งหมด 5 ขั้นตอนได้แก่ 1. W Warm up คือการนำเข้าสู่บทเรียน 2. R Require Learner Participation คือการที่นักเรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน 3. I Implement คือขั้นการจัดการเรียนการสอน 4. T Technique Teaching คือการนำเอากรุ๊ป LINE กรุ๊ป Facebook Google Meet Google Classroom เข้ามามีส่วนช่วยในกระบวนการจัดการเรียนการสอน และ 5. E Evaluation คือการประเมินผล เรียนวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพเคมีกันต่อนะลูกก่อนอื่นที่จะเรียนในวันนี้เดี๋ยวครูมีอะไรจะให้ดูนะครับก่อนที่จะขึ้นเนื้อหาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าครูจะเอาอะไรให้นักเรียนดู นักเรียนเห็นที่ครูแชร์หน้าจอไหมลูก เห็นไหมครับ ภาพอะไรลูกอันนี้ให้ทาย นะมีคนตอบว่าเกลือมีคนตอบว่าเกลือคนอื่นมีคำตอบนอกเหนือจากเกลือไหม ไม่มี
ไม่มีครับ
โอเคเกลือนะครับนักเรียนคิดว่าเกลือเนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้าง คลอรีนอยู่หมู่ไหนลูกอมราพร จ้าถูกต้องเดี๋ยวอธิบายก่อนเสริมนิดนึงก็คือ หมู่หนึ่งกับหมู่เจ็ดนะครับหมู่หนึ่งเนี่ยเป็นธาตุโลหะใช่ไหมลูกส่วนหมู่เจ็ดก็คือเป็นธาตุอโลหะนะครับ สองธาตุนี้ถ้ามาสร้างพันธะกันจะก่อให้เกิด ธาตุอะไรลูกธิดารัตน์ เกิดสารประกอบชนิดใด สารประกอบไอออนิกใช่ไหมครับโดยโซเดียมคลอไรด์เนี่ยคือสารประกอบของอะไรลูก ถาม รติรส คืออะไรลูกโซเดียมคลอไรด์นี่คือสารประกอบของอะไรลูก โซเดียมคลอไรด์เนี่ยคือสารประกอบของอะไรลูกในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยโซเดียมคลอไรด์ โดยพันธะเคมีเนี่ยก็จะประกอบด้วย พันธะแรกก็คือพันธะไอออนิกนะครับ ประกอบด้วย ธาตุโลหะกับธาตุอะโลหะใช่ไหมลูก ต่อมาพันธะโควาเลนต์เกิดจากธาตุอะไรรวมตัวกันนะลูก ตอบหน่อย เกิดจากธาตุอะโลหะกับอะโลหะใช่ไหม แล้วก็พันธะสุดท้ายเลยคือพันธะโลหะก็คือ เกิดเฉพาะโลหะกับโลหะ ก่อนจะจบการเรียนในวันนี้เดี๋ยวครูจะมีงานนะครับแบบฝึกหัดนะครับ โดยครูจะนำไปแขวนไว้ใน Google Classroom นะครับ ให้นักเรียนเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ จบเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการนำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน วิชาวิทยาศาสตร์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 โดยใช้ RISE Model ในช่วงแรก ผู้เรียนยังประสบปัญหาขาดความรู้ความเข้าใจในการใช้โปรแกรมต่างๆ อีกทั้งยังมีปัญหาทางด้านระบบอินเทอร์เน็ต ภายหลังจากที่ผู้สอนได้ให้คำแนะนำในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเรียนการสอนโดยใช้ RISE Model ผ่านโปรแกรมออนไลน์ต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่ว สรุปแล้ว องค์ประกอบของการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยใช้ RISE Model ทั้ง 5 ขั้น เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การเรียนการสอนออนไลน์เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ